ประธานาธิบดีทรัมป์ค่ะประกาศขึ้นภาษีนำเข้า 10% จากทุกประเทศทั่วโลก เมื่อวันที่ 2 เมษายน 2568 ที่ผ่านมาค่ะทรัมป์เรียกว่าวันนี้เป็นวันปลดแอกพร้อมนำเสนอนโยบายภาษีนำเข้า 10% จาก 185 ประเทศทั่วโลก เพื่อผลักดันการผลิตภายในประเทศ และประเทศที่ได้รับผลกระทบหนักค่ะก็คือจีนโดนภาษีรวมแล้ว 104% ประเทศไทยของเราเองค่ะก็โดนไปที่ 36% และประเทศแคนาดาเม็กซิโกก็ได้รับการยกเว้น แต่หลังประกาศออกมาค่ะก็มีการโต้ตอบจีนก็ขึ้นภาษีสินค้าสหรัฐเป็น 125% ภายใน 9 วัน EU ค่ะก็เก็บภาษีสินค้าสหรัฐ 25% และผลกระทบที่ตามมาค่ะแน่นอนว่าตลาดหุ้นร่วงหนักมาก เสี่ยงต่อภาวะเงินเฟ้อและเศรษฐกิจถดถอย คนดังอย่างอีลอน มัสก์ค่ะก็เสนอการสร้างเขตการค้าเสรีแบบไม่เก็บภาษีเลย และความไม่ชัดเจนของนโยบายค่ะฝ่ายบริหารของทรัมป์ให้ข้อมูลที่แย้งกัน บางคนบอกว่าภาษีเหล่านี้ค่ะคือความจำเป็นเพื่อที่จะปกป้องเศรษฐกิจ ขณะที่อีกฝ่ายก็บอกว่าเป็นเครื่องต่อรองสำหรับการเจรจาในอนาคตทรัมป์ค่ะยังบอกอีกว่าเขาพร้อมที่จะเจรจากับประเทศบางกลุ่มอย่างเช่นญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ สรุปแล้วค่ะนโยบายภาษีใหม่นี้ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในแนวทางการค้าของสหรัฐและได้สร้างแรงสั่นสะเทือนต่อเศรษฐกิจโลกตลาดการเงินและความสัมพันธ์ระหว่างประเทศค่ะและถือว่านี่คือตัวจุดชนวนสงครามการค้าอย่างรุนแรง